บอดวุ่นวายว่ะ
โอ้โหเพื่อนโดนทูแท็บ
แต่เครื่อง
มาดิ
มันตีนอนเลย
มาดิ
นี่ คือละ เออ บ่นได้เยอะสองเครื่อง กลับมาก่อน ตอนนี้อยู่ไหนอะ อะไรอยู่
อยู่เนินพี่
บี้อยู่ไหนเนาะ
อยู่ อยู่ล่างกลาง
โอ้ผมโดนลุม
อืม
เนี่ย
ผม
เนี่ยมันมาสองเหรอ
โอ้โหเอาสองพี่ ผมแย่ผมแตกแน่ โอ้โห เอาผมได้
เดี๋ยวดึงให้ มาเหรอวะ
เฮ้ย ล้ำสุด
อยู่กับพี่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 
เออ
กระต่ายอยู่กับพี่
ไม่อยู่ได้
เบียดพี่ <chuckles>
เออ
อืม
ตัดเลย
พี่เหี้ยเสียดายสองเครื่องแรกตรงนี้หายเลย
ใช่สองครั้งแรกมันโคตรเยอะ
เออ
เสร็จแล้ววะ ไม่เสร็จนะ
เสร็จพี่มัน มาไม่ทัน
ฮ่าฮ่าได้ ได้ ฝากไว้ก่อนเถอะ ไม่คิดไว้ด้วย
มามามา
มามาพี่ก็หลับไป อ้อ
เหรอ มันซ้ำอ่ะมันเอาเอง
รอบแบบใด
มันเท่เหมือนกัน นี่
ป่วนรอยเท้าฮะ งงงงหลงละเฮ้ยเฮียไม่หลง
เท่เกินไปพี่ดูหัวทิ่ม
โดนสอนเชิงจัดกระต่าย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ สอนจัดพี่
สวัสดีเยอะหน่อย
ไม่ไม่มันมามันมา
ไป แม่มึงไปไอ้ยะไอ้สัตว์
ไปไปไป เฮียมันดัก
What?
<laughs>
โอ้ไอ้สัตว์เอ้ยทำอะไรไม่ได้
เอาดีแตกเลยเหรอ
อยู่เดินติดกล่อง
รอ
มันปลาอะไรผมวะ
แล้วแบบคิดบล็อกไม่โคตรใหญ่พี่
กระต่ายแม่งปลาอย่างเหี้ยพี่มันหมดเนี่ย
โอ้โห ใช่มันเป็นไปไม่ได้จริงๆช็อตเนี้ยมันโอ้โหมันเป็นไปได้ยากมากเลยนะเว้ย
ทิ้งแล้วพี่ทิ้งแล้ว ไม่เอาเลย
hitbox เฮียจริงช็อตเนี้ยพวกคุณมันมันเกินไป
กล่องพยาบาลอยู่บ้านเล็กอืม
คิดบล็อกมันใหญ่ ใหญ่ใหญ่จัด
คือแบบแม่งทุเรศมากอะช็อตเนี้ยพี่โดดหน้าต่างแมทเทพแล้ววิ่งแบบว่าตัดเข้าแบบว่ายังไงก็มันไม่เห็นตัวพี่อะแต่แม่งปาเข้ามาตรงหน้าต่างแล้วพี่ล้มไอสัตว์ มาดิมาไอสัตว์ เงาอีกเหรอ
ที่สองเครื่องนี้ที่แบบจากเก้าสิบเก้าเอ้ยเนิร์ดเอาผมนี่บน
ตายอยู่กับพี่
ปั่นได้ ขอไม้ไปก่อน เดี๋ยวฟาร์มหินกันต่อ
ยกขวาหน่ะน้อง เอาเอาใหม่ดิ เอาใหม่อะ
เอา อยู่นี่
ไม่ต้องหลอกไฟพี่น้องเดินตรงๆขอร้องรอบอย่างนี้อย่าหลอกไฟพี่พี่ขอร้อง เดินตรงๆ
พี่เบสระวังพี่ทืบมันทืบเครื่อง
มา
มันทืบเครื่องบ้านใหญ่
ติดปะ
มา
ขับรอบนู้นมาเล่นรอบนี้ มา เออ
โอ้โห แม่งปิงจริงว่ะเฮียปิงมากเลยทุกคน
ยัด โบ เอ้ย
ผมเปิด
ดักดักรูดดักรูดเบส
เพื่อนเปิดเพื่อนเปิดประตูอยู่เว้ย
ได้ได้ได้พี่ได้ได้
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงตีกูโดนได้ยังไงวะน่า
ไอ้เหี้ย
พี่มา
โดดโดดไปเอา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 
สวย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 
เอาตัวนี้ เอาไอ้
<laughs>
โอ้โหเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย มึงจะทืบไหม
เนินมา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 
หิวก่อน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 
ไปละ อาศัยจังหวะชุลมุน
แล้วกูคานประตูไอ้สัตว์กูคานประตูเลย
สี่แถวสี่แถวสี่แถว
เจพี่ผมกำลังไป
ไอ้วุฒมาเร็วไอ้สัตว์ ไปดิเฮียรอเฮียอะไร โอ้โหเฮียไปไม่ได้ว่ะตอนนี้
พี่เบส
โอ้ยเป็ดบ่าแม่
แม่งปล่อยพี่เอกนอนแห้งเลยวะ
ไปมันต่อยนอนอยู่ ไม่ทืบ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  ไปกุ๊กไปกล่องก็ได้นะมันยืนทับตัวพี่เลยอ่ะ
โหต้องเข้าสี่คนละ
มันมีไม้มีไม้มีไม้ตัวเดียวตัวเดียวตัว
กี่ตัวพี่
โอเคพี่เอก
เดียวต้อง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 
เนิร์ดเนิร์ดเนิร์ดกำลังไปนะเนิร์ดกำลังไปน่าจะนิ่งๆไว้
พับพับไม้ได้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 
ผมรอบล็อก
ไอ้เหี้ย
โอ้อะ
ก็ตายกันเนิน
ร้อย
เชี่ยโอ้โหจังหวะ
เดี๋ยวพี่คาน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 พี่คานไปหาไอ้วุฒิก่อน
พันแยกอ่ะ
ใช่ใช่
ผมคานผมคานเข้าประตู
วุฒอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้วุฒิอยู่ตรงตรงพี่ตรงพี่นี่แหละเจอเจอเยี่ยมโอ้ยไม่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 
ตอนนี้อยู่นี่อยู่ผม
เจอไอ้วุฒิว่ะ
ไป ไหลเลยเฮีย
มันจะเอาพี่มันจะเอายังไงก็จะเอาพี่ตายยังยังไงยังไงก็
อ้อมอ้อมไปอ้อมไปอ้อมไปอ้อมอ้อมมาไปฝั่งไม่อ้อมไป
ยังไงก็จะเอาพี่ตายยังไงก็จะเอาพี่ตาย
พี่เนิร์ดไล่
คนละฝั่งกับพี่
ไม่ได้มันยืนมันยืนเหยียบแล้วเอาต้องไอ้วุฒขึ้นไอ้วุฒนอนอ่ะไอ้วุฒขึ้นเอาไอ้วุฒขึ้น
ผมอยู่พี่ เฮียเอ้ย
มันจะมันจะมันจะเอาพี่ตายมันจะเอาพี่ตาย
ยังไงไม่ต้อง
อยู่เลยอยู่เลย
เฮ้ย มันจะมันมันจะมันจะเอาพี่ตายอ่ะออกได้นะไอ้เหี้ยวุฒมึงจะล้มเอาไอ้สัตว์เอ้ย
ถีบแล้วพี่ถีบแล้วถีบแล้ว
พี่ไปไหนอะฝั่งนู้น
ถีบไปอีกประตูหนึ่งเลยพี่ออกได้แล้วพี่
ไอ้วุฒช่วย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 แล้วออกได้ออกได้ปล่อยพี่ตายได้
ได้แล้วพี่
ปิงหนักแบบปิงหนักสัตว์เลย
พี่แข่ง
รูปโลกป่ะไอ้เหี้ยไม่รูปโลกก็คนจีนผมว่ารูปโลกว่ะโอกาสเป็นรูปโลกสูงมากโคตรสูงมันปิงเกิน ปิงเกินแบบปิงจัดๆเลยอ่ะ
จีน
โอ้โหคนจีนเนี่ยแม่ กระต่ายคนประเทศอะไรอ่ะจีนเหมือนกันเหรอ